สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เหนื่อยดี งานสวนมีจะทำทุกวันจริงๆ ตัดกิ่งมะม่วง เพราะว่าเขาบัง มะละกอ เห็นมะละกอไหม เนี่ยเขาบังมะละกอ บังแสง เลยต้องตัด ทีเนี้ย มะละกอจะได้โตเร็ว โตมาขนาดนี้แล้ว เด็ดยอดได้ยัง สาเหตุที่ต้องเด็ดยอดเขาจะได้แตก กิ่งออกไปเยอะๆ เดี๋ยวมีหลายต้นเดี๋ยวต้องเลือกเอา ต้องเลือกว่า ต้นไหนแข็งแรง หวานๆโรยๆเดี๋ยวก็ได้กิน เอาเมล็ดพันธุ์ชอบกินสายพันธุ์อะไรก็เอามาโรยๆหวานๆไว้นะจ๊ะ เข้าใจใช่ไหม โอ้ยเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวก็ปุ๋ยชั้นดี อันนี้ก็ห้ามไปทิ้งที่ไหนนะ เอาไปหมกๆเนี่ย หมกๆตามใต้ต้น มะม่วงตาม ขอบ ใส่กระถางก็ได้ นู่นได้หมด ปุ๋ยชั้นดี ยิ่งหน้าฝนนะเขาจะย่อยสลายเร็วมาก ว่าจะรื้อไอ้นั่นออกนะ ไอ้นั่นเป็นเถาของอัญชัน สีม่วง แต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาหลุดร่วงไปตามกาลเวลาของเขาเอง แต่มันจะดูไม่สวยไม่งาม ห่วย เหนื่อย เหนื่อยคัก อันนี้ก็จะได้แสงแล้วนี่ โรยๆหวานๆไว้เดี๋ยวก็ได้แสง ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเก็บละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ คะน้าเม็กซิโกยอดอ่อนๆเนี่ยเอาไปจอผักกาดอย่างแซ่บเลย จอแล้วติดใจมากเลยเนี่ยเดี๋ยวปลูกไว้เยอะๆเวลาจะได้มีกินเยอะๆเดี๋ยวเขาจะแตกยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายดีเวลาจะเก็บก็ต้อง ใส่ถุงมือด้วยนะ เผื่อแพ้ยางคันขยเยอใช่ ถ้าคันก็ไปเด็ดใบตำลึงมาถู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 ไถๆ ที่ผิวได้ อุ้ยเหนื่อย ไปแล้ว ดีใจด้วยจะได้รับแสงนะ มะละกอ สายพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้ซื้อมากินแล้วก็หวานๆโรยๆไว้ แล้วก็มีของเราที่ สุกแล้วก็เอามาหวานๆโรยๆเหมือนกัน อย่าลืมนะจ๊ะ เอาเมล็ดพันธุ์หวานๆโรยๆไว้เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง แค่นี้นะ